มีคำถามจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ถามมันเข้ามาเยอะนะครับว่าน่อนโดนอุ๋งอิ๋งตกตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็คำว่าพี่ฮักนักข่าวมายังไงทำไมถึงได้มาติดตามทำไมถึงได้มาเล่าข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าไปอ่านคอมเมนต์แล้ว checklist มาแล้วจะมาตอบคำถามเป็นข้อๆหลังจากนี้เราจะมานำเสนอในส่วนของคำว่าพี่ฮักนักข่าวหรือว่าน่อนช่องศรีธนนชัยนั่นเองครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีธนนชัยหรือว่าช่องน้องน่อนพี่ฮักนักข่าวหลายคนถามมันเข้ามาเยอะนะครับว่าทำไมถึงได้มาติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วคำถามยอดฮิตเลยโดนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตกตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ต้องยอมรับกันแบบนี้ว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี โดนตกอุ๋งอาโดนอุ๋งอิ๋งตกตั้งแต่เมื่อไหร่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากที่บอสโจยมนินทร์ได้มีการถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงลงไว้ที่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนั้นผู้ติดตามช่องสาวน้อยประมาณหนึ่งล้านหกแสนคนทุกคนเราเข้าไปดูอะไรเพลินๆนี่แหละก็คือเอ้ยทำไมมาสมัครกับแม่หลังเวทีมันคืออะไรวะก็เข้าไปปั้งอ้าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องแสงตะเวนจ้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนั้นต้องใช้คำว่าเป็นระดับแบบแจ้งเกิดอะคลิปแจ้งเกิดของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและนั่นก็เฮ้ยสาวน้อยคนนี้ทำไมเสียงมันดูพุ่งสาดแล้วทำไมมันดูน่าสนใจจังไม่ตื่นเวทีเลยแล้วอายุสิบหกปีทำไมถึงไปอยู่ไหนมาทำไมไม่ขึ้นวงหมอลำนู่นนี่นั่นแล้วก็หลังจากนั้นครับสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าก่อนที่จะมาทัวร์กทมเนาะก็ต้องใช้คำว่าติดตาม story มาอย่างต่อเนื่องเลยก็ต้องแต่นู่นเลยครับเข้าไปโทรอาบอสโจโทรหาให้เข้ามาสาวน้อยเพชรบ้านแพงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามาสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็เอาดอกไม้มาไหว้บอสโจนู่นนี่นั่นใหญ่เวอร์ทักว่าอ่าก้อยชาลินีอย่าป่วยนะเนี่ยสาวเนี่ยก็คือจะต้องซื้อที่เพิ่มไหมอะไรประมาณนี้เพราะว่าเสียงดีขนาดนี้ เอฟ ซี น่าจะเยอะแล้วก็ตอนนั้นอ่ะพอบอสโจลงคลิปอะไรไปเนี่ยเรียกได้ว่ายอดวิวหลักแสนนี่ถือว่าเบเบเลยทุกคนเพราะว่าหลักสี่ซ่าห้าแสนอัพทุกคลิปเลยแล้วก็มีคลิปแม่ปินี่แหละที่ได้มีการสัมภาษณ์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอะไรอย่างเงี้ยที่ถามว่าอยู่ได้ไหมลูกบอกอยู่ได้ค่ะอะไรประมาณนี้แล้วก็เราก็ดูคลิปกันมาต่อเนื่องนั่นแหละทุกคนแล้วก็ตอนที่จะขึ้นรถบัสมาทัวร์กทมที่ปตทปู่เจ้าสมิงพรายเนาะรอบนั้นก็คืออ่าน่าจะเป็นพี่อ่างเปาหรือเปล่าที่ถือ ตุ๊กตาโดเรมอนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบอกว่าอยากได้ตุ๊กตาอะไรประมาณนี้เป็นที่มาของคำว่าตุ๊กตาบอหมานตุ๊กตาบอหมานลูกโป่งอะไรประมาณเนี้ยอ้าว ฟังสดๆหน้าเวทีครั้งแรกวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวขออนุญาตดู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 รูปภาพนิดนึงนะทุกคนอ่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นที่หมอชิดวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกคนวันนั้นน่อนก็ติดตามคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาอย่างต่อเนื่องแล้วแหละตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคมเนาะใช้คำว่า สิบ กว่าวันเนี่ยเราได้เห็นภาพความประทับใจอะไรอย่างเกิดขึ้นกับตัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วและสุดท้าย แพ้เสียงในหัวคือเราเป็นคนเที่ยวหมอลำอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นระเบียบประถมอะไรอย่างเงี้ยที่เราเที่ยวอยู่บ่อยๆแล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงเคยไปรอบนึงตั้งแต่ลุกนู่นเลยแอนอรดีก็คือก็คือไม่ได้ติดตามอะไรมากมายขนาดนั้นแต่พอมาติดตามอุ๋งอิ๋งนี่แหละวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกคนสำหรับภาพนี้ กับพี่ๆนักข่าวช่องสามแล้วก็พี่ พี อาร์ บี ที เอส แล้วก็พี่ พี อาร์ รถเมล์ไฟฟ้าหรือว่าไทยสมัยบัสนั่นแหละทุกคนแต่ว่าตอนตอนนี้เขาอยู่ไทยสมัยบัสพี่ต้นนี่แหละที่เราจะเห็นกันบ่อยๆ ตอนนี้ตอนนั้นเขาเป็นนักข่าวช่องโมโนแต่ว่าตอนนี้เขาเป็น พี อาร์ ไทยสมายบัสแล้วเราได้ไปยินเสียงอุ๋งอิ๋งเพชรแพงร้องสดๆครั้งแรกเลยกับแสงตะเวนจ้าฮักลาที่ผาแต้มแล้วก็เป็นมีตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ๆสีขาวอ่ะไม่รู้ว่าพ่อฮักอะไรจำไม่ได้นี่แหละที่เอาให้กับเงิน หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็ตั้งแต่ตอนนั้นมาเราเที่ยวแค่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเท่านั้นจริงๆเราจะมีแอบแอบแซมแบบพี่ๆอยากจะไปประถมบ้างระเบียบบ้างก็แอบแอบแวะไปตอนนั้นก็ถือว่าติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาอย่างต่อเนื่องแล้วแล้วครับทุกคนและรูปแรกที่ได้มีโอกาสถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนั้นจำได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน่าจะเสียงไม่มีทุกคนหลังจากที่ทัวร์การทัวร์งานกันมาอย่างหนักแล้วก็น้องป่วยครั้งแรกเนาะที่เสียงเป็นแม่จินตลาพูนลาภเนี่ยต้องใช้คำว่าเราได้มีโอกาสบุกหลังเวทีครั้งแรกถ่ายโดยพี่หมอนอิง จำได้ว่าวันนั้นเป็นวันที่ช่องอมรินทร์เป็น มาสัมภาษณ์อุ๋งอิ๋งเพชรแพงด้านหลังเวทีแล้วก็มาทำสกู๊ปข่าวเนาะแล้วนนก็ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวกับเพื่อนนักข่าวด้วยกันนี่แหละแล้วก็ได้มีการไลน์หากันว่าอยากจะเข้าไปถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจังเลยทำไมถึงยังจะ อยากจะอยากอยากจะเข้าไปหลังเวทีสักครั้งอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกตื่นเต้นมากเป็นการเข้าหลังเวทีครั้งแรกของของตลอดชีวิตที่ผ่านมาเลยทุกคนก็ถือว่าเราได้มีโอกาสเข้าไปได้ไปขอถ่ายรูปบรรยากาศตอนนั้นมีพ่อเอกถ่ายคลิปอยู่พี่หมอนอิงถ่ายอ่าต่อคิว เอฟ ซี ต่อคิวเป็นแถวเลยนะเพื่อที่จะถ่ายรูปให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรแพงกับ เอฟ ซี แฟนคลับพี่หมอนอิงเป็นคนถ่ายนั่นก็เลยบอกว่าพี่หมอนถ่ายรูปให้นอนหน่อยครับตอนนั้นยังจำอะไรกันไม่ได้หรอกเพราะว่า ตื่นเต้น <laughs> นอนเนี่ยตื่นเต้นแล้วเพราะว่านอนไม่มองหน้าอุ๋งอิ๋งเพชรแพงเลยทุกคนต้องใช้คำว่าแบบยิ้มแย้มแจ่มใสตอนนั้นไอ้รีเทนเนอร์ยังไม่หายเลยอะ ยังติ๋มๆอยู่เลย <laughs> อุ๋งอิ๋งเพชรแพงยังแต่งหน้าลอยอยู่เลยตอนนั้นนะแอบแซวน้องนิดนึงนะครับอ้าว ให้ทิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครั้งแรกที่ไหนพระประแดงทุกคนวันที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นจำได้วันนั้นเมามากแล้วนั่นก็ไปขอจับมืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่รูปนี้เราจะเห็นมือน้อยๆของนั่นนี่ <laughs> แล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรแพงก็โอ้โหรับทิปกันไม่หวาดไม่ไหวก็คือในระหว่างนั้นน่ะ ตลอดระยะเวลาที่เล่าเนี่ยเราดูคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรแพงทุกวันจริงๆนะทุกคนแล้วก็เสพข่าวกันมาต่อเนื่องวันที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นวันที่ได้ให้รางวัลน้ำใจกับมืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครั้งแรกนะที่พระประแดงอาเขตแล้วก็ต่อเนื่องมาเลยส่วนใหญ่น้องก็จะไปนี่แหละหมอชิดสองทุกคนสิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่คลิปอ่าภาพนี้ถ่ายไว้ก่อน ที่จะภาพตัดนะครับทุกคน <laughs> ถ้าเท่าที่เล่ามาเนี่ยคือกินเบียร์ทุกรอบเมาทุกรอบจริงๆทุกคนกลับบ้านกันแทบแบบไม่หวาดไม่ไหวกันเลยทีเดียว อ่า เป็นคลิปอ่าเป็นเป็นวันที่น่อนได้มีโอกาส บุกหน้าเวทีครั้งแรกทุกคนตอนนั้นยังเป็นแม่ติ๋มอยู่เลยอ่ะ เนี่ยบุกหน้าเวทีครั้งแรกแล้วก็ไปถ่ายกับพี่ต้นนี่แหละนี่จำได้ว่าเซลฟี่กับพี่หมอนอิง นี่พี่หมอนอิงเซลฟี่ให้วันที่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับทุกคนรวมไปถึงได้เซลฟี่กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนี่ก็จะเห็นว่าพี่ต้นเนี่ยจะไปกับนั่นตลอดเวลาเพราะว่าแกเป็นคนที่ชอบหมอลำอยู่แล้วแล้วนั่นก็เป็นคนชอบหมอลำทุกคนสิบสองมิถุนายนผ่านไปแล้ว นี่คือเอาภาพเฉพาะที่ถ่ายนะที่ไม่ได้ถ่ายคลิปอีกที่ไปกินเบียร์เฉยๆเนี่ยก็มีทุกคน วันที่ ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดน่อนจำได้ว่าน่อนจำไม่ได้ว่าที่ไหนแต่ว่าก็มีโอกาสถ่ายคลิปไอ้ถ่ายรูปไว้เหมือนกันนี่น่าจะเป็นหมอชิดแหละเอาจริงๆแล้วก็คือเราก็ไปเที่ยวเฉพาะหมอชิดนี่แหละ หลักสองหลักสองอยู่ตรงไหนวะ <laughs> อ๋อ จำได้แล้ววันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกคือที่เพชรเกษมหกสิบเจ็ดทุกคนวันนั้นจำได้ว่า นี่มีมีคลิปด้วยอุ๋งอิ๋งเว้นแฟนกำลังแบบ รับแขกอยู่อันนี้พี่สาวเราเองอยู่ช่องโมโนอันนี้ก็พี่ต้นเหมือนกันนี่ เราจำได้ว่าวันนั้นเราขับรถไปจาก รามอินทราเราไปรับพี่ที่วิภาวดีแล้วเราก็ตรงไปใช้เวลาเดินทางประมาณสองชั่วโมงทุกคนรถติดมากวันนั้นฝนตกด้วยก็ใช้คำว่าเซิงกันสนั่นหวั่นไหวกันเลยทีเดียวแล้วหลังจากนั้นก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะเป็นการทัวร์มินิคอนเสิร์ตแล้วละครับ ยี่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกไม่ใช่ยี่สิบหกแล้วยี่สิบ ยี่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่หมอชิดสองเช่นกันนั่นมีโอกาสได้ถ่ายคลิปไว้มินิคอนเสิร์ตอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนั้นก็ถือว่าโอ้โห เอฟ ซี แฟนคลับด้านหน้าเวทีเนี่ยสนั่นหวั่นไหวเหมือนกันนะเอาจริงๆแล้วนั่นก็ถ่ายไว้บ้างไม่ถ่ายไว้บ้างอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็รอบนี้ไปคนเดียวทุกคนไม่กล้าที่จะทำอะไรเลยถ่ายคลิปไว้ที่หมอชิดสองเช่นกันสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะนี่ ต่อถึงไหนแล้วเนี่ย สอ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ยังติดตามคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาอย่างต่อเนื่องทุกคน นี่เราข้ามเรื่องดราม่า ข้ามเรื่องออกเพลง ข้ามเรื่องบูลลี่ ข้ามเรื่องอะไรไปนะ เราจะเล่าเฉพาะส่วนที่เราไปด้านหน้าเวที นี่แหละครับ วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ้าว วันนั้นเราไปกับพี่ต้นนี่หว่า เห็นไหมครับ แล้วก็ถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเซลฟี่มาให้ หน้าแบบ หน้าไม่ได้เลยอะ หน้าเมาอะ <laughs> นี่ หน้าเมามาก ก็เมาทุกรอบนั่นแหละนะ เอาจริงๆแล้วนะ วันที่ สอง ตุลาคมไม่พอครับ วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาวน้อยบ้านแพงกลับมาทัวร์ที่กรุงเทพมหานครอีก กับสนามหมอชิดสอง เช่นเดิม โอ้โห เป็นอะไรกับหมอชิดมากปะเนี่ย คลิปนี้ ไอ้รูปนี้ครับ เราก็ได้ถ่ายเก็บไว้เหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสไปถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้านหน้าเวทีเนาะ หลังจากนั้นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็มาทัวร์กทมกันอีกในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้น่าจะเป็นวันที่แม่กาโม่เจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครั้งแรกครับ ที่ตะวันนา เป็นมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพง นำโดยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นี่ ดูรูปกันไปก่อน เมานะ เมาทุกรอบเลย <laughs> อ้าว ถึงไหนแล้วเนี่ยยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ตะวันนาครับ วันนั้นน่อนได้มีโอกาสสัมภาษณ์มีพี่แม่กาโม่เนาะ วันที่อุ๋งอิ๋งแพงมาทัวร์กทมในการโปรโมทหนังคายอ้อ แม่บอกว่าแม่ได้เดินทางเข้าไปถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งเนี่ย หรือว่าไปดูสาวน้อยเพชรแพงด้านหน้าเวทีครั้งแรกเนี่ย งานมินิคอนเสิร์ตที่ตะวันนาทุกคน วันนี้น่อนก็อยู่ในงานเช่นกัน นี่ก็คือภาพรวมปี หกเจ็ด ไหมเราจะถ่ายอะไรอีกไหมเนี่ย <laughs> เอาจริงๆแล้วก็ถ่ายคลิปไว้เรื่อยๆแล้วครับทุกคน พอปี หกแปด ต้นปีเนี่ย ก็เป็นการกำเนิดช่องศรีธนนชัยขึ้นมาทุกคน เอาจริงๆแล้วก็คือผ่านเรื่องราวดราม่ากันมาเยอะเนาะ แล้วก็รวมไปถึงแบบ YouTube หลายๆช่องก็ล้มหายตายจากกันไป บางคนก็อาจจะเป็นข่าวทำข่าวอื่นบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ ส่งผลทำให้นอนรู้สึกแบบว่างเว้นจากการทำงาน ไม่ใช่ว่างเว้นจากการทำงาน หมายถึงว่าหน้าที่การงานก็เริ่มอยู่ตัวแล้ว ก็เลยรู้สึกว่า อยากจะเล่าเรื่องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจังเลยอะ แต่ว่าไม่รู้จะไปเล่ากับใคร เพราะว่าในแวดวงการข่าวอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแค่พี่ต้นเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยหลายๆหลายๆหลายๆงานแล้วก็อาจจะไม่ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากจะนำเรื่องราวดีๆมาสะท้อนให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันในรูปแบบการเล่าข่าวที่มีองค์ประกอบในส่วนของใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรเนาะก็เลยรู้สึกแบบว่าเฮ้ย ฉันอยากทำช่อง YouTube จังเลยอ่ะฉันก็เลยรู้สึกว่าฉันตั้งฉันไม่ได้ตั้ง มีช่อง YouTube เก่าอยู่แล้วเป็นช่องแบบลงเพลงโง่ๆนี่แหละลงเพลงร้องเพลงแล้วก็ไปทำคอนเทนต์ตรงนั้นตรงนี้แบบลงคลิปไว้ประมาณห้าคลิปทุกคนเมื่อห้าปีที่แล้ว ย้อนกลับไปเมื่อห้าปีที่แล้วก็ประมาณแปดปีที่แล้ว ก็เลยเอาช่องนี้แหละกลับมาทำแล้วก็ ไปถ่าย คอนเทนต์ตัวเองก่อนหมายถึงว่าเรา ทำควบคู่กันนะหมายถึงว่า อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นการจดบันทึกเรื่องราวของตนเองในการที่ออกไปทำข่าวแล้วก็ออกไปท่องเที่ยวเหมือนกับคอนเทนต์ท่องเที่ยวนั่นแหละแต่ว่าก็คืออยากจะเล่าเป็นการจดบันทึกอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไว้ในช่องของตนเองด้วยก็ริเริ่มทำช่องศรีธนนชัยตั้งแต่นู่นแล้วครับ ปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นมาแล้วก็เริ่มมาจริงๆจังๆในการเล่าข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ประมาณช่วงมีนาคมนะ ประมาณมีนาคมไหมเกือบๆแหละประมาณกุมภาพันธ์กุมภาพันธ์ถึงมีนาคมเนี่ย มีนาคมเราเล่าข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วต่อเนื่องแล้วแล้วก็พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆคนก็อาจจะได้คุ้นชินกันในสไตล์ของการเล่าข่าวแบบนักข่าวจริงๆเนาะมาต่อเนื่องอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มีโอกาสได้เล่าข่าวแล้วก็ไปเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆจังๆแล้วก็ได้มีโอกาสรู้จักทีมมังสโลปิงปิงเอาจริงๆก็รู้จักกันผ่านหน้าผ่านตากันมาบ้างแล้วแหละแล้วก็มาทักทายกันจริงๆตอนที่มาทำช่อง YouTube นี่แหละครับเข้าไปทักทายพ่อวุฒิเข้าไปทักทายพี่พรชัยเข้าไปทักทายครูหนึ่งครูแอนครูกวางแล้วก็อีกหลายๆคน พ่อพี่ออฟพี่ยุทธอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้เรารู้จักกันแล้วก็ได้มาเป็นทีมงานเดียวกันกับมังสโลปิงปิงก็เลยเล่าข่าวต่อเนื่องมาไม่ว่าจะเป็นไปต่างประเทศเนาะช่วงนั้นรัสเซียทุกคนประมาณ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปลายเดือนกุมภาพันธ์น่ะน่อนทำข่าวอุ๋งอิ๋งแล้วนะแต่ว่าก็ทำบ้างอะไรประมาณนี้เพราะว่าเราก็ยังยังอยู่ในหน้างานข่าวของเราอยู่ไปรัสเซียก็อัดคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรแพงลงช่องอยู่นะก็มีคนเข้ามาตอนนั้นน่ะดูประมาณสักพันสองพันคนอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจแล้วนะอะไรเงี้ยเพราะพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ให้การสนใจในการที่จะเข้ามาฟังเรื่องราวอุ๋งอิ๋งในสไตล์ของน่อนเนาะแต่สุดท้ายแล้วก็คือทำมาอย่างต่อเนื่องทำมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ได้รับการอบอ้อมอารีจาก เอฟ ซี แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละครับจนได้มาเป็นคำว่า พี่ฮักนักข่าวมายังไงอ้าวพอหลายคนเริ่มรู้จัก ช่องศรีธนนชัยแล้วเนาะเขาก็แบบมาขุดคุยแหละหน้าที่การงานมาจากไหนอะไรยังไงทำไมเธอถึงมาเล่าข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขณะที่สองปีสามปีเธอหายไปไหนมาอะไรประมาณนี้ทำไมเธอถึงเพิ่งมาเปิดตัวแล้วเขาก็ไปรู้จักกันในนามไทย พี บี เอส ทุกคน ไปก็คือ เอฟ ซี แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเนี่ยเอาจริงๆแล้วก็คือนักสืบโคนันนี่แหละดีๆนี่เองแล้วเขาก็ไปรู้จักกันแล้วเขาก็มาพูดปากต่อปากกันว่าพี่ฮักนักข่าวพี่ฮักนักข่าวก็เลยเป็นฉายานามพี่ฮักนักข่าวมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับแล้วก็นี่แหละครับทำคลิปมาอย่างต่อเนื่องส่วน Facebook เนาะต้องฝากไว้นิดนึงสำหรับ ช่องธนนชัยกุลสิงห์เป็น Facebook ส่วนตัวทุกคนก็ถือว่าผู้ติดตามตอนนี้ก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เช่นกันเริ่มทำคลิปลงช่อง Facebook ของตนเองเนี่ยประมาณปลายเดือนเมษายนทุกคนประมาณช่วงเดือนเมษายนนั่นแหละตอนนี้ผู้ติดตามประมาณ หกหมื่นหกพัน คนแล้วต้องขอบคุณเสียงปรบมือให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนิดนึงครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็มีคอนเทนต์การทำงานนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยในการที่จะลงเป็นการประชาสัมพันธ์ตนเองไปในตัวด้วยก็ต้องยอมรับกันแบบนี้ครับไม่ได้มาไกลขนาดนี้หากไม่มี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อย เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่คอยโอบอุ้มคอยเข้ามาดูช่องให้คอยเข้ามาส่งกำลังใจนอนอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนอนถึงรู้ว่าใครอะไรยังไงแต่แค่ไม่มีเวลาได้ตอบคอมเมนต์ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยแต่รู้สึกว่าได้รับความอบอุ่นแล้วก็ได้รับความรักจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มาเช่นกันในฐานะที่เป็น เอฟ ซี เช่นกันก็รู้สึกว่าเราก็ขอเป็นอีกหนึ่งพลังเสียงในการที่จะประชาสัมพันธ์ข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงประชาสัมพันธ์ช่วยโปรโมทสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่วยโปรโมทอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในการที่อยู่ในนามพี่ฮักนักข่าวเอาจริงๆแล้วไปด้านหน้าเวทีเนี่ยหลายรอบในกรุงเทพมหานครส่วนต่างจังหวัดก็ไปครั้งแรกเลยนะ ไปปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตอนนั้นก็มีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เข้ามาทักทายจำนวนมากเลยจริงๆก็ถือว่านี่แหละครับได้รับการอบอ้อมอารีแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของวัน meeting เนาะสามสิบ สามสิบสิงหาแล้วก็มาวันเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงยี่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ได้มีโอกาสไปดูหมอลำต่างจังหวัดแบบจริงๆจังๆก็ถือว่าได้รับความอบอุ่นจาก เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละครับสรุปให้ฟังกันแบบนี้ว่าน่อนมายังไงน่อนก็คือ เอฟ ซี คนหนึ่งที่ติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาพร้อมกับพ่อแม่ เอฟ ซี รุ่นแรกๆที่ได้รู้จักกันในส่วนของคลิปเปิดตัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงฮักลาที่ผาแต้มแสงตะเวนจ้าสิบสี่มกราคมหกหกแล้วก็ลากยาวมาน่อนไม่เคยวันไหนไม่มีวันไหนที่ไม่ได้ดูคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแม้จะมีหลุด feel หลุดหลุดโฟกัสกับประเด็นบางประเด็นไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่องหลักๆที่ติดตามเลยช่องพ่อกรรชัยช่องพ่อนนท์ช่องพ่อยุทธช่อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงช่องแม่แก้มแล้วก็อีกหลายๆช่องที่อยู่ใน ในเครือของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันนั่นแหละครับเพราะเราเป็น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก่อนที่จะเป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องยอมรับกันแบบนี้แล้วก็ติดตามมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ได้มารู้จักกับพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆคนได้มารู้จักกับทีมมังสโลปิ๊งปิ๊งแล้วก็ได้มารู้จักกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หลายๆคนที่รักและศรัทธาในวงสาวน้อยแล้วก็ในตัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและนี่ก็คือที่มาและภาพรวมทั้งหมดว่าทำไม ศรีธนนชัยมาจากไหน น้องน่อนพี่ฮักนักข่าวมาจากไหนทำไมถึงโดนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตกตั้งแต่เมื่อไหร่สรุปให้ฟังกันแบบนี้กับภาพรวมที่เกิดขึ้นในคลิปนี้กับช่องศรีธนนชัยพี่ฮักนักข่าวหรือว่าช่องน้องน่อนนี่แหละครับ หรือว่ามีอะไรถามเพิ่มเติมได้นะเอาจริงๆแล้วก็คือถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้อะไรลึกซึ้งอีกคอมเมนต์กันเข้ามาเดี๋ยวนั้นก็ตอบให้เป็นประเด็นในเรื่องราวที่ตอบได้ก็จะตอบตอบไม่ได้ก็จะพยายามตอบ <laughs> แล้วก็ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนี้นนไม่แน่ใจว่าน้องจำชื่อได้ไหมแต่น้องคงจำหน้าได้แหละแต่ว่าพี่หมอนอิงเนี่ยสื่อสารกันเป็นเรื่องปกติรวมไปถึงพ่อนนท์ พี่โจพี่นนท์พี่บี พ่อกันชัยรู้จักกันแล้วในนามของนี่แหละครับน้องน่อน น้องน่อนเลย เอฟ ซี แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยส่วนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้องยอมรับกันแบบนี้ว่าเจอคนมหาศาลแล้วไม่รู้ว่าใครอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยน้องเนี่ยเป็นคนที่สกรีน เอฟ ซี เหมือนกันนะหมายถึงว่ามาดีหรือมาร้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาจริงๆแล้วในหน้างานน่ะน้องก็รับแขกทุกคนแล้วก็ชอบน้องตรงไหนอะสรุปให้ฟังก่อนที่จะปิดคลิป น้องเป็นคนที่เป็นกันเองน้องเป็นคนที่ใจสู้น้องเป็นคนที่มีมานะน้องเป็นคนที่มีความพยายามในตัวเองสูงน้องเป็นคนสู้ชีวิตน้องเป็นคนเด็กบ้านๆที่ใช้คำว่าบ้านๆจริงๆตั้งแต่ขึ้นลิฟต์ไม่เป็นตั้งแต่ขึ้นบันไดเลื่อนไม่เป็นตั้งแต่สั่ง เค เอฟ ซี ตั้งแต่ถอดรองเท้าเข้าเซเว่นเรามีความเอ็นดูเด็กคนนี้เหมือนกับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนที่รู้จักกันมาในนามของอุ๋งอิ๋งลิงน้อยอุ๋งอิ๋งแบ้น้อยอะไรอย่างเงี้ยที่รู้จักกันมารวมไปถึงนี่แหละครับอุ๋งอิ๋งแพงเป็นคนที่พอเราเสพคลิปเราดูแล้วเรามีความสุขเรารู้สึกว่าเรา happy เรารู้สึกว่าเหมือนได้พลังบวกจากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเยอะมากๆเอาจริงๆบางหน้าที่การงานที่เราทำอยู่ณปัจจุบันเป็นงานของตนเองเนี่ย เราอาจจะเอาไปยกอุ๋งอิ๋งมาเป็นแบบอย่างด้วยว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแม่งอายุสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดปีเนี่ยทำไมสู้ชีวิตได้ขนาดนี้แล้วทำไมเราเนี่ยเป็น เอฟ ซี แฟนคลับที่อายุเยอะแล้วด้วยจริงๆทำไมเราจะถึงจะผ่านเรื่องนี้ไปไม่ได้ก็ปีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นกำลังใจเช่นกันเป็นแรงบันดาลใจเช่นกันพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มีความคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์กันเข้ามาสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยมาเล่าเรื่องราวในนามของน้องนอนพี่ฮักนักข่าวหรือว่าช่องศรีธนนชัยนี่แหละครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับหากใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิงวงการหมอลำก็จะหยิบยกประเด็นต่างๆมาเล่ากันในสไตล์พี่ฮักนักข่าวสำหรับคลิปนี้นอนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ